สวัสดีในตอนตีห้าค่ะ ของวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกแปด ทุกคนสวัสดีปีใหม่ ค่ำคืนแรกแล้วก็เช้าวันแรกของปีใหม่ค่ะ ปิ่นอยู่ที่นี่ค่ะ บ้านแสงจันทร์ บ้านพักรับรองในเขื่อนรัชประภาค่ะ ทุกคน ทุกคนดูดิ ยังไม่มีใครตื่น ยังไม่มีใครตื่น ดู มาดูบรรยากาศ ลืมตาในวันปีใหม่ของปิ่นอยู่ที่นี่ ปิ่นจะบันทึกไว้ในความทรงจำเลยทุกคนดูดิ ยังไม่มีใครสักคนเลย แล้วปิ่นตื่นมาทำอะไรอ่ะ ทุกคนตีห้าคนเดียว ไม่ได้คนเดียว ปิ่นได้ยินเสียงโกเปิ้ลอยู่ในครัวค่ะทุกคน ปิ่นจะมาช่วยโกเปิ้ล จะมาช่วยลุงลังหรือว่าช่วยทำให้มันดีก็ไม่รู้นะ เพราะว่าโกเปิ้ลคือหัวหน้าเชฟในทริปนี้ของเราค่ะ แกมาทำอาหารให้ลูกหลานทาน เดี๋ยวเราแอบดูนะดูดิ บรรยากาศค่ำคืนแรกของวันปีใหม่ยังไม่มีใครตื่น แต่มีหนึ่งคนที่อยู่ในครัว ทุกคนดูดูดู โอ้โห ก้มก้มเงยเงยก้มก้มเงยเงย โอ้โห สุดยอดวีรบุรุษของเรา ดูดิ อยู่คนเดียวด้วยอ่ะ แล้วมาถึงโกเปิ้ลเตรียมเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่เพื่อนร่วมทริปของเราใครตื่นมาก็จะเจอภาพนี้เลย โกเปิ้ลเตรียมเสร็จแล้ว ปิ่นมาถึงปิ่นก็ขอบันทึกภาพก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยช่วยนะ ดูบรรยากาศโกเปิ้ลค่ะอยู่คนเดียว โอ้ตายแล้ว เป็นพี่ชายที่แสนดี <laughs> กางเกงหลุดขอโทษทีโกเปิ้ลขอโทษที เออ มันตัดออกไม่ได้แล้ว ทุกคนดูบรรยากาศดิ เนี่ยค่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอดลูกหลานดูไว้นะ โกเปิ้ลแบบรักเรามากเลยนะ ตื่นขึ้นมาทำอาหาร แล้วก็ไฟสว่างเหมือนกันนะทุกคน อันนี้โกเปิ้ลทำอะไรคะ โกเปิ้ลทำอะไร โอ้ยตายตายตาย เช็คดูเช็คดู โกเปิ้ลทำไปเยอะแล้ว ปิ่นยังไม่ได้มาช่วยอะไรแกสักอย่างเลยทุกคน เพราะว่าแกตื่นแต่เช้า นี่ผลงานของปิ่น ล้างผัก ทุกคนทำอะไรไม่ถูกใจเลย ปิ่นทำกับข้าวไม่เป็น ล้างผักให้เป็นอย่างเดียว แล้วก็โกเปิ้ลก็หั่นเป็นตัวอย่างให้ค่ะว่าเออ ปิ่นทำแบบนี้นะ นี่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 ทำเป็นตัวอย่างให้ปิ่นโอเค เดี๋ยวปิ่นทำเอง แล้วก็ไปเช็ครายอาหารที่โกเปิ้ลเตรียม เตรียมคนเดียวอ่ะ คิดดูดิทุกคน สุดยอดไหม โอ้โห มาส่องดูส่องดู ดูมือปิ่นยังเปียกเลย ปิ่นไปล้างผักมาส่องดู อ่ะ เต็มหรือยัง เต็มหรือยัง ทำเสร็จแล้วสองอย่าง แฮมกับไส้กรอก อือหือ ตายแล้ว แล้วก็มาโกเปิ้ลสอนปิ่นค่ะ ให้ทำสลัดว่าเอาผักอะไร หั่นแบบไหน อ่ะ หั่นผักก็ต้องสอน คิดดูดิ ปิ่นทำไม่เป็น <laughs> ทำแบบไหนโกเปิ้ลโชว์หน่อย อ่ะ โกเปิ้ลบอกว่าทำแบบนี้ปิ่น แล้วก็แบบนี้ อันนี้โกเปิ้ลก็ทำให้ดูค่ะ เออ ปิ่นทำแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ปิ่นก็เรียนกับโกเปิ้ลค่ะ เรียนเสร็จแล้วปิ่นก็ทำเสร็จแล้วทุกคน อันนี้ฝีมือปิ่นนะ ฝีมือปิ่น นี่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 สลัดค่ะ สลัดฝีมือปิ่นเอง แล้วก็เพื่อนร่วมทริปเราตื่นมาเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ มาช่วยกัน ทยอยมาทุกคน ใครตื่นมาก็ต้องมามุมนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปที่จะทำนี่โกเปิ้ล นั่งทอดไข่ดาวอยู่ค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะไข่ม้วนไข่ม้วนทุกคนดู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  ทอดทีละใบ ทีละใบยี่สิบสองคนอ่ะทุกคนแล้วโกเปิ้ลก็ใจเย็นมากทำทีละหน่อยทีละหน่อยปิ่นก็นั่งเฝ้าค่ะปิ่นตอกไข่ให้อย่างเดียวนอกนั้นโกเปิ้ลทำเองหมดเลย <laughs> ปิ่นนั่งเฝ้าแล้วปิ่นก็นั่งถ่ายวิดีโอช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกช่วยเป็นเพื่อนผีหลอก <laughs> ตอนตอนเช้าตู่นะเออมาอยู่ด้วยกันสองคน <laughs> นี่ทุกคนมาแล้วมาแล้วไข่แล้วก็ไข่ม้วนโอเคเดี๋ยวลูกๆหลานๆตื่นมาก็จะได้ทานกันเลยแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยน้องเขาบอกว่าเป็นเมนูไข่เจียวดาวทุกคนเนี่ยปิ่นเพิ่งเคยเห็นนี่เขาบอกว่าดังมากใครๆก็รู้จักแต่ปิ่นไม่รู้จักรู้จักครั้งแรกก็ที่นี่แหละทุกคนเมนูนี้เรียกว่าไข่เจียวดาว ปิ่นปกติความรู้รอบตัวไม่ค่อยมีอยู่แล้วสังคมก็ไม่มีทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยนั่งฟังนะเขาบอกว่าดังมากดังมากนี่ปิ่นก็ดูอ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจอาหารกันต่อว่าไปถึงไหนแล้วทุกคนเห็นไหมไข่เจียวดาวของเราอืมเราก็เห็นขิงไหมคะมีข้าวต้มแน่นอนข้าวต้มคือของโปรดปิ่นทุกคนลายอาหารโกเปิ้ลเตรียมเกือบเสร็จแล้วนะนี่ไงของโปรดปิ่นค่ะข้าวต้มกุ้งข้าวต้มกุ้งทุกคนอืมปิ่นชอบกินนะมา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 เช็ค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 ยังไม่หกโมงเช้าเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนร่วมทริปจะทยอยมากันใช่ไหมปิ่นก็คงไม่รอเก็บภาพบรรยากาศแล้วนะทุกคนเพราะว่าปิ่นจะไปเดินสำรวจเขื่อนทุกคนนี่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 อากาศสดใสมากปิ่นไม่รู้ไงว่าเรามาแบบนี้ปิ่นไม่ได้เอารองเท้าผ้าใบมาทุกคนมีรองเท้าแตะแต่ไม่เป็นไรเดินได้เท่าที่จะเดินไหวนะทุกคนเพราะว่ารองเท้าแตะมันบางมากเลยอะไม่รู้จะเดินได้ถึงไหนทุกคนดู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 บรรยากาศที่เรามาพักโอ้ยมันเป็นความสุขของปิ่นมากเราไม่รู้จะมีโอกาสได้มาอีกไหมถ้าเพื่อนไม่พามาปิ่นคิดว่าปิ่นไม่ได้มาแน่ๆทุกคนปิ่นขอเก็บภาพบรรยากาศนะจากบ้านพักของเราค่ะเรามาดูบ้านเฟื่องฟ้าทุกคนจะมีหลายบ้านมากเลยนะแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันไปค่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจอ่ะก็ติดต่อได้เลยค่ะที่ บ้านพักรับรองของเขื่อนรัชประภาทุกคนมีบ้านพักเยอะแยะมากมายแต่ไม่น่าจะเหมาะกับแบบวัยรุ่นไหมอ่ะน่าจะเป็นแบบ พวกสวพวกครอบครัวอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะเพราะว่าบรรยากาศมันเงี ยบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวแล้วก็ธรรมชาติ ทุกคนดูดิ โอ้ยสูดอากาศเย็นสบายทำไมหัวสมองปิ่นโล่งโปร่งมีความสุขมาก เดินดูนกดูไม้ดูต้นไม้ดูดอกไม้ทุกคนเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆยังไงทุกคนเหนื่อยมาก ตอนนี้ปิ่นเหนื่อยหอบมาก จากสภาพร่างกายปิ่นไม่เคยออกกำลังกายทุกคน โอ้ย อากาศมันดีก็จริง ชมนกชมไม้ก็จริง แต่มันเหนื่อย แล้วรองเท้ามันก็ไม่ได้แบบว่า สนับสนุนให้ปิ่นเดินไกลๆอ่ะทุกคนดูดูดูบ้านแต่ละบ้าน สามร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร ไม่ไปหรอก เออ ปิ่นจะไปแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็กลับไปนอนดีกว่าทุกคนดูดิ แล้วมันเป็นความทรงจำของปิ่นวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปด วันแรกของปีนี้ ปิ่นได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วได้อยู่กับตัวเองทุกคนมีความสุขจังเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งมันไปให้หมดค่ะ กับปีเก่า ปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ เคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ใจ reset ร่างกาย reset สมอง แล้วเดี๋ยวกลับไปค่อยลุยงานต่อทุกคน อืม ปิ่นมากับจี้ตี้ค่ะ มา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 จี้ก็เดินไวเหลือเกิน <laughs> ปิ่นก็เดินตามไม่ทัน โอ้โห ทุกคนดูดิ บรรยากาศอะ แล้วก็แสงแดดอ่อนๆ วิตามินซีที่ได้รับนี่ อื้อหือ สดชื่น อารมณ์ดี แล้วดูบรรยากาศนะทุกคน สุดยอด สุดยอด บรรยากาศ ครั้งหนึ่งในชีวิตปิ่นค่ะ ที่ได้มาสัมผัสแบบนี้ โอ้ย นึกถึงปิ่นอยู่ตัวคนเดียว ปิ่นจะมีโอกาสไหมที่ได้มาเที่ยวแบบนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้มากับครอบครัวเพื่อนอ่ะ ปิ่นก็ไม่ได้มาหรอกทุกคน ขอบคุณเพื่อนมากนะ ที่พาปิ่นมาด้วยค่ะ ไม่รู้เขาสงสารหรือยังไง อยู่คนเดียวเขาก็เลยหิ้วปิ่นมาด้วยทุกคน ดูดิ แล้วบรรยากาศที่ปิ่นได้รับ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดของปิ่น มันคือการชาร์จแบตอย่างดีนี่เองทุกคน แล้วก็แสงแดดนี่นะ โอ้ย ทำให้เราสดชื่นไม่ร้อนเลยทุกคน มันไม่ร้อนเลย ดูสีแบบสีธรรมชาติอะเหมือนมันจะร้อนใช่ไหม แต่มันไม่ร้อน แต่ปิ่นตั้งเป้าหมายว่าไงรู้ไหม ปิ่นจะไปถึงแค่เหลืองๆตรงนั้น แล้วปิ่นก็จะกลับแล้วนะทุกคน ปิ่นไม่ไหว ปิ่นเหนื่อย เหนื่อยมาก เดินมาอย่างหอบเลยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบออกกำลังกายอย่างนี้นะ วิ่งนะทุกคน สุดยอด สุดยอด บรรยากาศแบบสุดยอด ปิ่นแนะนำเลยนะทุกคนนะ นี่นี่นี่ เรามาที่เหลืองๆนี่ก็พอ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็กลับ ปิ่นเดินชมนกชมไม้เดินอย่างเงี้ย ปิ่นก็อยู่กับตัวเองนะทุกคน แล้วก็ ตั้งจิตว่าปีใหม่ปีนี้ปิ่นอยากจะทำจิตให้มันมีสมาธิค่ะ มีสมาธิทุกขณะจิตในการดำเนินชีวิต แล้วก็จะปล่อยวางทุกอย่างค่ะ เราก็จะถือศีลอย่างเคร่งครัด แล้วก็อะไรอีกอะ ตั้งเป้าของปีนี้ จะไม่ยึดติดกับอะไรเลยทุกคน เพราะว่าเราเหลือเวลาบนโลกใบนี้น้อย เราอยู่เพื่อรอเวลาไปจากโลกใบนี้ค่ะทุกคน โอ้ยตายละ วันนี้เป็นวันดีที่ปิ่นคิดอะไรได้หลายๆอย่างเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะ ทุกคนนะ ถ้าใครมาดูคลิปของปิ่น แล้วก็ปิ่นขอบคุณกัลยาณมิตรปิ่นทุกคนเลยค่ะ ที่ว่าพาปิ่นมาณจุดนี้ โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวปิ่นจะกลับไปนอนแล้วนะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย